ดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูลูกหมูนะคะ คุณครูลูกหมูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เกี่ยวกับเรื่องการพับสีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะเด็กๆ อย่างแรกนะคะ พู่กันค่ะ ต่อมานะคะ กระดาษ เอ สี่ ค่ะ หรือสมุดวาดรูปก็ได้นะคะเด็กๆ ต่อมาเลยค่ะ สีโปสเตอร์นะคะ เด็กๆ สีโปสเตอร์ หรือว่าสีน้ำก็ได้นะคะ เด็กๆ เรานำสีโปสเตอร์มาใส่จานสีหรือภาชนะที่เรามีเลยนะคะ ก่อนแรก เราพับกระดาษ เอ สี่ ครึ่งนึงเลยค่ะ แล้วก็รูดเลยนะคะ ชึบ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆ ต่อมาค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ จุ่มสีที่เราต้องการค่ะ ในหน่วยนี้เราเรียนเรื่องรูปร่างรูปทรงใช่ไหมคะ ครูก็จะวาดรูปอะไรนะ เด็กๆลองดูสิคะ เป็นรูปอะไรนะ เราวาดแค่ด้านเดียวนะคะ เด็กๆ เราวาดแค่ด้านเดียวนะคะ ต่อมาค่ะ พับสีเข้าไปค่ะ ชึบ เราก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะคะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าเป็นรูปทรงอะไร เก่งมากค่ะ สี่เหลี่ยมนั่นเอง ต่อมานะคะ ครูจะวาดเป็นรูปอะไรดีนะ เด็กๆลองมาดูกันนะคะ วาดแค่ฝั่งเดียวเหมือนเดิมเลยนะคะ ชึบ แล้วก็พับเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆลองทายสิคะว่าเป็นรูปอะไร แทนเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ รูปบ้านนั่นเอง แต่ว่าขาดอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ ที่เราเอาไว้เดินเข้าออก เก่งมากเลยค่ะ ประตู ชื้อ เรามาเริ่มวาดกันเลยค่ะ ฝั่งเดียวนะคะ เด็กๆเหมือนเดิมเลย รูดไปค่ะ แทนแทน เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ นี่คือบ้านของคุณครูลูกหมูเองค่ะ และเด็กๆล่ะคะวาดเป็นรูปอะไรกันบ้าง อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆวาดรูปอะไรกัน สำหรับ